สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนกันครับ
แต่พิธีกรพิธีกรหน้าใหม่
พิธีกรหน้าใหม่
อ๋อ สวัสดีครับผม อ๋อ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนกันฮะ
เราจะไปที่ภูผาม่านครับ
ใช่ครับ เราจะไปภูผาม่านกัน ส่วนภูผาม่านนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันดูเลยนะครับ
ส่งท้ายอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ
ถึงผมจะหน้าตาไม่ดี แต่หน้าผมรับประกัน
ยังไม่นัด
สวัสดีครับ
มันต้องเป็นทางการไง
สวัสดีครับ
ตอนนี้พวกเรา
สวัสดีครับผม
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่อุทยาน
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านครับ หลังจากที่ขับรถมาจากขอนแก่น แปดสิบโล
กว่าสองร้อยโล
เป็นไงบ้าง
กว่าแปดสิบโลก็นี่ครับวิว
อยากเอาหน้าไปกระแทกธรรมชาติครับ
ตอนนี้
กระแทกหมัดกูก่อนนะ
สถานที่แรกเราจะไปเที่ยวที่ไหนครับ
ตอนนี้ก็ที่คิดไว้ก็จะเป็นน้ำตกอะไรนะ น้ำตกพานทองครับผม
น้ำตกพานทองนะครับ
แล้วก็ไปทำต่อ
ห่างจากที่นี่หนึ่งกิโล ครับผม
แล้วเราก็จะไปที่ถ้ำพญานาคราชหรือเปล่า
จะถ้ำสักถ้ำครับผม
โอเคครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของ ไป
อ่า
สุดยอดครับ
เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าภูผาม่านเนี่ยทำไมหินถึงมีลักษณะเป็นแบบนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เฮ้ย
อยากรู้นะฮะ ไปหาในเน็ตครับผม
ไม่มีสาระเลย
เพราะกูก็ไม่รู้ เป็นไงครับ ตากล้องของเรา
สถานที่ ตากล้องเปลี่ยนตากล้องมาแป๊บเดียวนะครับ เราเห็นว่าด้านขวามือนี้ก็คือ
ลานจอดเฮลิคอปเตอร์
ภูผาม่าน นี่คือ
ลานจอดเอง
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์
ที่จริงกูขี่เฮลิคอปเตอร์มาได้นะเว้ยมีลานจอด แต่กูไม่มีเฮลิคอปเตอร์ว่ะ
อืม ตรงที่ เพราะมันเขามันเป็นลูกเล็กลูกน้อยมัน
เออเชี่ยมองไปแม่งสวยอยู่นะ แบบวิวไกลๆอะ
ที่พักเราน่าจะอยู่ตรงข้าม ลูกนี้หรือเปล่า
น่าน่าอยู่ฝั่งนู้น
อืม
เชี่ยกูอยากขึ้นไปจังเลย
มึงรู้จักเขาว่าจุดสูงสุดไหม
ทำไมวะ
อืม แล้วมึงรู้จักคำว่าจุดสุดยอดไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาละครับ
วันนี้
ท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับ
ก็ เราตัดกันเลยดีกว่าครับผม
บ๊ายบายครับ
โซเย
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะไปน้ำตกพานทองกันนะครับ แล้วปรากฏว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ที่ไหน สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี ก็เลยต้องพึ่งใบบุญหลวงพ่อนะครับ
สาธุ
ถ่ายดิเพื่อน
สาธุ สาธุ นี่คือสภาพเพื่อนสองคนที่
เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดนะครับ เราหาน้ำตกไม่เจอนะครับ เราต้องมาถามพระที่วัดนะครับผม
และนี่ก็เป็นเสน่ห์ของการท่องเที่ยวนะครับ ถ้าไม่ได้มี ปัญหาในเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์ เราก็ไม่รู้จักผู้เอ่ยผู้คนเราก็ไม่รู้จักหลวงพ่อท่านนี้ ว่าเพื่อน
เพราะว่าเราต้องกลับไปตรงศูนย์พัฒนาดีกว่า
ไปสี่แยก
สี่แยกในศูนย์พัฒนา
สี่แยกแรกมันจะเจอสาราหน่อยเข้ากันเลี้ยวขวา
นั่นแหละสมหันนี่แหละ สมหันเนี่ยที่เขาเลี้ยวซ้ายมา
เพื่อน
โอเคครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ไหนแล้วครับพี่เมย์
ถ้ำเอ้ยทุย <laughs> น้ำตกพานทองครับ
เราเดินถึงว่าที่น้ำตกพานทองเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่เราได้ทำการลงมากว่าสิบชั่วโมงตอนนี้เราข้ามวันมาอีกวันแล้ว ตอนนี้เราก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวมากมายที่สม สมัครสามัคคีใจมาพร้อมกับเรา ซึ่งเป็นที่น่ายินดีมากตอนนี้เราไปดูเลยครับว่าน้ำตกเป็นยังไง
โอเคครับลุยกันเลย
ระวังระวังระวัง ต้องขี่รถลงไปที่แม่ง navigator วะ
ตอนนี้เราถึงที่น้ำตกตรงนี้เหรอครับเรียกว่าน้ำตกพานทอง
พานเออพานทอง
คุณเอกวิทย์หันหน้ามานะครับ
กูจะพานใจอย่างเดียวเลยที่นะครับ
โอเคครับ
ไปเปรียบเทียบกับน้ำตกเฮลสวัส
กูไม่ไปต่อ
เหมือนน้ำประปาไม่ได้จ่ายตังค์ แต่ว่าจะ แต่เขาบอกมันลงได้ แค่นี้มันลงได้เลย เอาทีมแช่น้ำก็ดีนะ คือ
คนดู
ไม่แข็งเลย เกิดมาไม่ได้ น้ำไม่แข็ง กลัวรองเท้า
หันหน้าไปให้ความรู้กับท่านผู้ชมดิ
มันน้ำมันน้อยอยู่ต้องกลัว ว่าน้ำมันน้อย
น้ำตกไม่ได้ใหญ่เท่ากับน้ำตกเหวสุวรรณนะครับที่เราได้ไป แต่ว่าเขาก็มีจุดเด่น
เหมือน เหมือนสวน
เหมือนทำน้ำตกอยู่บ้านอยู่ในสวน
เอออยู่หน้าเป็นถ้ำแบบนี้เลย
ทำสวนนะ น้ำตกสวนหย่อมไหม
แม่งเขามีคออยู่หรอ ท่ออะไรลง
ตอนน้ำประปา
และที่ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันนะครับทุกคนต้องคอยติดตามนะครับ
ถ่ายทุกคนแม่งนั่งอยู่เนี่ย
โอเคครับตอนนี้เรามาถึงที่ บริเวณข้างล่างของน้ำตกกันนะครับจากที่เราได้ดูน้ำตกจากข้างบนไปเมื่อกี้นะครับ เราเห็นว่าทุกคนเนี่ยกำลังสนุกการเล่นน้ำกันอยู่นะครับ
แล้วใครจะบอกว่าจากุชิมีแค่อิตาลีพานทองก็มีเหมือนกัน
นี่ครับเราสามารถลงไปแช่น้ำตรงนี้ได้เลย
ไหนคุณชนะพลลองแช่น้ำให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
เอาแค่มือไปก่อนครับผม
เอาแค่มือไปก่อน
โอ้ ไม่ใส่อยู่ หัวหินไล่สัตว์สัตว์กู
คุณเอกวิทย์ที่อยู่ไกลที่สุดให้ความรู้กับท่านผู้ชมนะครับ
มึงจะสั่งมีเหลืองมึงจะสั่งน้ำใสหรือมึงจะสั่งน้ำตก
ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรเช่นเคย
ไม่มีค่ะ
ตอนนี้ครับทุกคน เราขับรถเข้ามาในถ้ำใช่ไหมครับคุณโอ๊ค
ใช่ครับ เข้ามาได้จนถึงปากหน้าถ้ำแล้วฮะ
แล้วมันเขียนว่ายังไงครับ
ประกาศ เข้าถ้ำถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่
เรียบร้อยครับ
มีความผิดตามพรบอุทยานแห่งชาติ
ขับมาประมาณห้าโลแล้วตอนนี้ทางแม่งก็ไม่ได้ดีแล้วต้องขับกลับโดยที่ไม่ได้เที่ยอะไรเลย
มาแคมป์เลย
เรียบร้อยครับ เราเข้ามาโดยที่ไม่ได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของอุทยานนะครับ เราคิดว่าเขาสามารถให้เข้ามาเองได้นะครับ
ชนป้ายแม่ง
แสดงว่าเราต้องกลับทางไปเหมือนเดิม
แล้วคือเอาป้ายมาติดอะไรตรงนี้
โอเคแล้วตอนนี้เรามาที่คาเฟ่นะครับ เรากำลังจะมารับประทานอาหารกันนะครับ
อร่อยคำโต
อร่อยคำโต
มึงมานั่งอยู่ไหม
เมนูที่เราสั่งมานะครับ ก็จะมีกะเพราเนื้อนะครับกะเพราเนื้อกะเพราหมูสับมี
กะเพรา
ตำไทยตำปูปลาร้าแล้วก็ข้าวผัดนะครับ ชมหน้าผู้หอยหิว
ดูดิ
อ่าครับตอนนี้หลังจากที่เรากินข้าวที่ไร่พุทธรักษาต่อไป เจอกันที่ล่องแก่งครับผม
โอเคครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ล่องแก่งผาเทวดาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางมาจากถนนนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามานะครับผม ถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วครับ
Yeah let's go man
Let's go boy let's go go
เสาร์อาทิตย์ลูกค้าจะเยอะ
ฝังไม่ใส่หมวก
ไม่ค่อยมี
หมวกอะไร ลืมหมวก
เอาหมวกมา
ไปรีบเลยรีบเลย
ลืมหมวก
วาอยู่ขึ้นยังมากกว่าพี่หมวก เราผู้กล้าแห่งการล่องแก่งนะฮะ ขอความรู้สึกครั้งนี้นะครับ
วิววิวฮะ รัดมากเลย ใจเย็นใจเย็น
คุณเอกวิทย์หันมาโชว์หน่อยครับ
หันมาโชว์
มันรัดยังไม่ดูเลย
นี่คือที่ที่เราจะไปล่องแก่งนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เรารอนายชนะพลไปเอาหมวกกันนะครับทุกคน
วิ่งวิ่งวิ่งเลย
แต่ส่วนพี่หมีนะครับ นั่งรออยู่ที่ข้างบนนะครับ เพราะว่าเขาไม่เล่นนั่นเองครับ
ไม่ได้ทำร้านกางเต็นท์
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ผาเทวดาแคมปิ้งนะครับ เรามาถึงจุดในที่จะล่องแพเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ทำการที่จะเตรียมตัวในการล่องแพครั้งนี้ครับ รับชมได้เลย
พร้อมครับ เปียกเบิดแล้วมาดิ ครับผม สุดยอดครับสุดยอด
โอเคครับ ตอนนี้เรา มาติดที่เกาะนะครับ กับคุณชนะพล
เรามาติดเกาะล้างครับตอนนี้เราต้องหาทางเอาชีวิตรอด
ติดเกาะ เรียบร้อยครับ เราต้องตามเพื่อนสองคนนี้ทันนะครับ โอเค เราจะตามไปให้ทันเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้ครับพวกเราที่ เดินทางมาที่ลองแก่งนะครับผม
พายเรือกลับหลังครับจังหวะนี้
ให้เลือกกำลัง
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปเลยถ่ายเลย
ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะพายไปต่อปางบังคับเรือดิ
เอาให้ให้คนหนึ่งคุมก็ได้
โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปต่อนะฮะ
ทำไมมึงรีบแบบนั้นวะเพื่อน อ๋อ
พายเรือกับหลัง
ร้อยมันกลับเองไงดิ
อ๋ออ๋อเพื่อนมันจะไปยังไงวะเพื่อน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไป
มาเพื่อนเพื่อนไปก่อน
ใช่ถูกต้อง
ขวางพายไปดิ
ไปไหนวะ
ซ้ายซ้ายไปซ้ายไปโอเคขวาขวา คือทางที่เราต้องฝ่าฟันนะฮะ แล้วกูจะจิ้มมันนี้ให้ อึ๊บโอเค มึงบังคับเลย
โอ้ยพวกมึงพายเร็วกันจังวะ
พอแล้วปะ ขวาเพื่อน
อะไรกันครับเนี่ย ยอมไม้มาตีหน้ากูก็พอ
และเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เรียบร้อยครับ ตอนนี้เพื่อนเรือคว่ำตอนนี้เรียบร้อยครับเพื่อนเรือคว่ำเรียบร้อยแล้ว
จ่ายนะไหมจ่ายนะ ตาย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 
เรียบร้อย แตกหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ การพายเรือครั้งนี้ โอ้โทรศัพท์มันจะตก ปามาบอกๆก็ได้
ชนไงมันชนแล้วแบบมันอันนี้ขึ้น
เออ
แล้วเอียงไปทางเดียวกัน
ประสบการณ์การเรือคว่ำนะครับ
อันนี้สัมภาษณ์กู <coughs> กูอยากให้ไปเปรียบเทียบ
น่า น่า ไปไลฟ์อีกอยู่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยไร
ไม่กินน้ำทำไมอ่ะ
เอ้าเดี๋ยวมันกินเหรอ
จะมากินจะบอกเสียงสิ
มันคว้ามือดูทรงก็รู้แล้วเนี่ย
กูอยากให้ไปถ่าย before after ตอนตอนเป็นภาพตอนลงสไลเดอร์แล้ว
เออ
กับตอนเรือคว่ำ
หาดีประสบการณ์
เสียงมึงเปลี่ยนเนี่ย
กูก็เลยบอกไง
เอามันก็กินน้ำไงมันก็เลยเป็นอย่างนี้
เก็บเสียงไว้ร้องเพลงก็ได้กูไม่อยากซ้ายขวา
ตาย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 
โอเคครับเราจะไปลุยกันต่อเลย โอเคครับตอนนี้เราถึงที่
สามกิโล
มาที่สามกิโลเรียบร้อยแล้วนะฮะ คุณเอกวิทย์ขอฟังเสียงคุณอีกรอบหนึ่งนะครับ
เสียงหล่อไหม เสียงหล่อเลย
โอเคครับสนุกมากครับในการล่องเรือ
นี่เห็นวิวไหมฮะเห็นวิวเปล่า
ถ่ายมันถ่ายไปแล้ว จงนู่น
อ๋อ ตัวนี้มันยังไงก็เลยเอ้ยเดี๋ยวเบรกก่อนไหมยังไงรอเพื่อน
ผาเทวดา
บอกเลยครับว่าพายเรือสนุกมากๆเลยครับเราก็จะกลับกันแล้วนะครับ
โอเคครับตอนนี้เราพายเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางกลับไปยังที่รถของเรานะครับ ที่ซื้อบัตรนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูอีกรอบนึงนะครับว่าเขาทำอะไร ดูจากหน้าตาแล้ว ยิ้มกระซากใจสาวๆเป็นอย่างที
บรรยากาศพายเรือเสร็จเป็นไงครับ
มันจะพายไปลงทาง
สั่นสั่นเครื่องดีเซลเนี่ย
วินดีเซล
เป็นไงครับความรู้สึกสำหรับคุณโอโม่ครับ
ก็พายจอกจอก
อะไรนะ
กระจอกมากต่อให้ยี่สิบสามสิบโลผมก็ไหว
ไอ้ยันแค่
จอดกูลงทาง
ครับ
ก็ได้ประสบการณ์ใหม่ครับสนุกสนุกดี ดูวิวดู
ทุกคนก็ดูบรรยากาศนะครับว่าบรรยากาศเขาสวยงามแค่ไหน โอ้
และนี่แหละครับคือชีวิต ชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่การทำงานมันมีหลายด้าน เราจะใช้ชีวิตอยู่แค่ในเมือง ไปห้าง ไปสวนน้ำไปสวนสยาม มันมันก็ไม่ได้เทียบเท่ากับธรรมชาติที่มันคู่คน กับมนุษย์มาเป็นสิบสิบปีเป็นร้อยปี
สุดยอดครับคุณโอโม่
แล้วเราก็ได้ค้นพบว่าธรรมชาติมันสวยงามแค่ไหน
วันนี้หนาวจริงครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเราไปแคมป์กันเลยนะครับ
ในหมูในพลาดมาก
และในที่สุดเราก็ขับรถมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ตอนเช้ามันก็จะบินเข้าถ้ำเขาเนี้ย
อันนี้คืออะไรครับคุณโอโม่
มันคือค้างคาวฮะ
ค้างคาวเป็นสายเป็นสายมานะครับทุกคน
จริงๆแล้วถ้าเป็นภาษาอีสานเนี่ยตัวเล็กๆแบบนี้เขาจะเรียกว่าอีเกียฮะ
ใช่ไหมครับ
อีเกียที่ขอนแก่นมันจริงๆมันไม่ได้เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับแต่มันเป็นแบบนี้
โอเคครับตอนนี้เราถึงจุดที่เราจะกางเต็นท์กันแล้วนะครับทุกคน
โอ้ย ตอนนี้เราก็รอกางเต็นท์ครับรอพี่เขามากาง ยืนดูแบทแมนบินออกจากถ้ำ
I am Batman นะฮะ
เสียงแหบด้วย
ตอนนี้ก็คือเราดูฝูงค้างคาวมาประมาณสามสิบนาทีได้แล้วนะครับ ก็คือยังไม่หมดเลยนะครับน่าจะเยอะมากเลย ตอนนี้ชนะไอ้นายเอกวิทย์เขาจะต้องการไปอาบน้ำก่อนนะครับ
เอา
ไปอาบด้วยเลยทั้งนั้น
มามามาเอากูไหม
โอเคครับ เดี๋ยวเราดูตอนที่เรากางเสร็จแล้วนะครับว่าเต็นท์ของเราจะที่พักสวยขนาดไหนครับ ที่นี่คือภูผาม่านห่มดาวแคมป์นะครับ
ไว้เจอกันครับ
โอเคครับ ตอนนี้พวกเรา เดินทางมาถึงที่พักแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังที่ เป็นจุดพักของเรานะครับ นี้เป็น ที่กางเต็นท์นะครับ สำหรับ ที่นอนของเรานะครับ ตอนนี้เพื่อนกำลังมีความสุขกับกีตาร์ของเขานะฮะ
ซ่อนของ ซ่อนอบายมุขก่อน
ตอนนี้กำลังซอยชิ้นหมูนะครับ
จิ้นบ่จ๊ะ จิ้นจิ้นบ่จ๊ะ จิ้นฮ้อนๆนะจ๊ะ
คำโตๆเลย
น้ำจิ้มเด็น้ำจิ้มมา
แน่กูคิดถึง <laughs> วันวานที่ร้านชาบู
ขอความรู้สึกในการตั้งแคมป์หนะครับ
เอาน้ำจิ้มอันนี้ก่อนไหม
ความรู้สึกในการตั้งแคมป์ปะ คุ้มค่า คุ้มราคา
หายเหนื่อยไหมครับ
หายเหนื่อยเลย แต่เป็นหวัดอยู่
โอเคครับ รอดูตอนเพื่อนกินของนะฮะ
อันนี้กูซื้อมาจากร้านไหน
รอดูกับข้าวของเรา
กูไป
โอเคครับ ตอนนี้เรา ได้ทำการย่างกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เวลาก็ผ่านมาเนิ่นนานนะครับ ทุกคนก็ได้ทำตา กินกุ้งแม่น้ำกับหมูนะครับ ที่แสนอร่อยนะฮะ
อยู่ในใจเสมอ
ขอมุกตลกสักหนึ่งมุก
ขอมุกตลกสักหนึ่งมุกหนะครับ
ในเต็นท์มีหมอน ในหนอนมีผักชี
เย็ดเค เย็ดโด
จังหวะนี้ต้องต้องมีแบบเด็กเด็กไฮแบบ
ต้องมีเด็กกันนะนี่วะ
เด็ก
แดก
เด็กข้างไผ่
อร่อยคำโต
โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการกินอาหารนะครับ มื้อเย็นของเราจนน่าจะอิ่มระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็จะกินย่างหมูไปเรื่อยๆนะครับ เมนูวันนี้นะครับที่เรากินกันก็จะมีพวกกุ้งแม่น้ำนะครับ กุ้งแม่น้ำ แล้วก็มีหมูย่าง มีลูกชิ้น มีฮอทดอกนะครับ แล้วก็
มีผักต้มยำอย่างเดียว
ยังมีอีก ต้มกระดูกอ่อนหมูนะครับ เป็นต้มยำแซ่บนะครับ ผมอาจจะทำในช่วง ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะครับ ประมาณนี้ครับ ลมหนาวนะครับ ลมหนาวกำลังพัดเข้ามานะครับ ซึ่งบริบริเวณที่เป็นเต็นท์ของเรานะครับ ก็จะไม่มีใครนะครับ อยู่ตรงแถวๆนี้นะครับ
เอ้ย ลองเบิ่งนะทำหน่อย
โอเคครับ สำหรับคนย่างหมูครับ
ทำใหญ่
คนย่างหมู ในการมาเที่ยววันนี้ครับ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณนะฮะ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องทั้งหมดเลยวันนี้ที่เรามากัน
อ๋อก็ เป็นความรู้สึกดีที่เราได้มาพบกัน ตั้งแต่วันนั้นวันที่เธอจากไป
คำคมหนึ่งคำคม
ไม่รู้ทำไม
หันไม่หัน
ตั้งแต่ฉันทำเธอแตกใน เธอแปลกไป
มึงเอาลิ้น
มึงอะไรของมึงไงยังไม่เลิกถ่ายอีกเหรอ
อ้าวต่อมาครับขอสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณหมูนะฮะ
ครับ หนาวครับ อากาศเย็น ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรัก รักก่อนนั้นเคยรัญจวน
เรียบร้อยครับสุดยอดครับมากับคำคมเรียบร้อย กำลังจะขอคำคม
โอ้ครีมครีมครีมหนีบไปไหนล่ะ
ขอสัมภาษณ์คุณเอกวิทย์หนะครับคนที่หนาวที่สุดในวันนี้แล้วฮะ
กูหนาวกูจะเป็นหวัด
ครับสำหรับวันนี้เป็นไงบ้าง
เสียลูกชิ้นมาย่าง
กู
เอ้ย
หัดพายเรือวันแรกแล้วก็พายเรือล่ม
พี่คีบไปไหนแล้วอ่ะ
แล้วก็น้ำเข้าจมูกแล้วก็จะเป็นหวัด
จริงเหรอ
แล้วก็กินเบียร์
ขอคำคมหนึ่งคำคมครับผม
เออเดี๋ยวกูคิดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอก คนอื่นกัน
ต่อมาครับสำหรับคุณโอโม่ที่ไม่ได้ไปกับเราครั้งที่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เขามาแบบ
อ๋อ
top form ครับผม
เอาจริงเหรอ
ไอ้เหี้ยอันนี้ยังไม่หั่น
สำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณโอโม่ครับ
รู้สึกดีฮะที่ได้มาเที่ยวกับเพื่อนๆแค่นี้ละฮะ
อ้าว
สั้นๆฮะคงไม่มีอะไรพูด
แล้วขอหนึ่งคำคมที่บาดใจให้กับคุณท่านผู้ชมทางบ้าน
ผมมืดตึ๊บเลย
จบจบแล้วพิธีกร ไม่ใช่เป็นพิธีกรเป็นคนถือกล้อง
เอาถ้วยไหมนะ สักถ้วย
ทำไมมันกดโฟกัสไม่ได้ อ๋อ เอ้า กดถ่ายแล้วเหรอเนี่ย <chuckles>
เอาเหรอ
ใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันขึ้นนับแต่ว่าอันนี้มัน มันค้างวะเนี่ย
ใช่มันถ่ายแล้วมันถ่ายแล้ว
มัน มันขึ้นนับเวลา
ใช่
นะครับ
โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับบรรยากาศแสงสีเสียงและดนตรีนะฮะ ช่างเปล่งประกายซะจริงๆ ในการเที่ยววันนี้ครับเราก็เริ่มต้นจากการเดินทางไปที่ น้ำตกพานทองนะฮะผ่านมาแล้วก็เข้าไปที่ ถ้ำพญานาคราชนะครับซึ่งมันปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอ้า หนึ่ง สอง ไปครับ
มันไหม้มันไหม้
โอเคครับอ่าสำหรับการไปเที่ยวในวันนี้ของเรานะครับเราก็เริ่มต้นจากการเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เอาไป
ประมาณสองชั่วโมงครับเราก็เดินทางไปที่
มึงไม่ใส่ถ้วยมาวะ
น้ำตกพานทองนะครับน้ำตกพานทอง
มัน มีแต่ถ้วยนั้นอะถ้วยที่แบบกินสุกแล้ว
<laughs> ซึ่งเป็นน้ำตกที่น่ารักมากครับน่ารักมากพอน้ำไหลลงมาเราก็จะเห็นคล้ายๆกับชีมดนะครับคล้ายๆกับชีมดลงมา
โอเค
พอเราเที่ยวที่น้ำตกพานทองเสร็จใช่ไหมครับเราก็เดินทางไปที่ถ้ำพญานาคราชนะครับ ซึ่งเป็นถ้ำที่เกือบจะสวยงามนะครับแต่ว่าเราเดินทางไปไม่ถึงเท่านั้นเองครับผม เพราะว่าเราเดินทางไปถึงปุ๊บนะครับเราไปเจอป้ายคำว่าห้ามเข้าถ้ำก่อนได้รับอนุญาตนะครับเราก็ได้ทำการเลี้ยวรถออกมาทันทีนะครับซึ่งเราขับไปผ่าถนนดินแดงเข้าไปนะครับประมาณ ห้าหก กิโลเข้าไปแล้วนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ยังเป็นที่ต่อไปก็คือนะครับล่องแก่งผาเทวดานะครับ ซึ่งเป็นผาที่เออซึ่งเป็นล่องแก่งที่สนุกมากเลยครับ จะมีประสบการณ์ในการพายเรือนะครับ ของทั้งหมด สี่ คนนะครับผมเพราะว่าคุณหมูเขานั่งดูหนังอยู่ข้างบนนะครับ การพายเรือในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีประสบการณ์ในการคว่ำเรืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าคุณเอกวิทย์นะครับ แล้วก็คุณโอโม่นะครับเขาได้ทำการโยกซ้ายไปหนึ่งครั้งครับ
โยกซ้าย
โยกซ้ายหนึ่งทีคว่ำโยกซ้าย
โยกขวา โยกซ้าย
โยกขวา
โยกขวา
เอาล้มล่มหรือยังล่มเรียบร้อยไปแล้วครับ
ล่มแล้ว
เรือล่มนะครับ แล้วก็หายไปสักพักหนึ่งผมก็มองหาคุณเอกวิทย์ว่าเอกวิทย์หายไปไหนครับ พอผ่านไปประมาณยี่สิบวิเขาก็โผล่ขึ้นมาเขาก็ถามว่าเกิบกูอยู่ไหน แล้วก็ถามว่าเกิบกูอยู่ไหนครับ เกิบเขาอยู่ไหน แต่เราก็หาไม่เจอ เพราะว่าเกิบอยู่จีนเขาแล้ว <laughs> จบเลยเพราะว่าเกิบอยู่เท้าเขา พอเราพายไปพอเราพายไปประมาณหกกิโลครับ เราก็จะไปเจอกับบรรยากาศต่างๆ มากมายครับ ผาเทวดานี่ช่างสวยงามซะเหลือเกินครับ แล้วก็มีคนมารับที่จุดรับนักท่องเที่ยวครับ แล้วก็กลับมานะครับ พอกลับมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็มายังที่นี่ครับ ผม ที่นี่ก็คือ
ภูผาม่านผมดาวแคมป์
อ่าภูผาม่านห่ม
ผมดาวแคมป์
อะไรนะ ห่มดาวแคมป์นะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่อ่าเห็น
สุกไหมนะโม
วิวได้สวยงามมากนะครับสำหรับการกินอาหารวันนี้ครับ
ทดลองทุกสิ่ง
ก็ถือว่าสุดยอดมากครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยดูบรรยากาศในตอนดึกๆกันแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการกำลังเก็บข้าวเก็บของนะครับสำหรับคืนนี้ครับ ทุกคนก็ได้กินข้าวอร่อยนะครับ แต่ว่าอากาศตอนนี้นะครับ หนาวมากครับ ประมาณสิบสอง สิบสาม องศานะครับ เราก็พากันเก็บข้าวของเรียบร้อยแล้ว เราจะพากันเข้านอนกันนะครับ อันนี้คือเต็นท์นอนสามคนนะครับ แล้วก็เต็นท์นอนสองคนนะครับ เราแบ่งเป็นสองสามครับผม โอเคครับสำหรับคืนนี้นะครับทุกคน เราก็จะไปนอนกันเรียบร้อยครับ เราเราไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลย
See you.
เป็นเพราะมึงใส่กางเกงใน
ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้า
เก้าโมง
แล้วเราก็ได้ทำอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราทำการต้มกระดูกอ่อนหมูนะครับ
อืม
ต้มแซ่บกระดูกหมู แล้วก็มีต้มมาม่าใส่ลูกชิ้นใส่ฮอทดอกนะฮะ
ต้มกระดูกหมูครับ
เคี้ยวกรุบๆเลย
มาม่าลูกชิ้นฮอทดอก
ซึ่งเป็นอาหารที่อร่อยมากครับตอนเช้า ร้อนๆ
ไงครับนายเอกขอหนึ่งคำ
กินหลายคำแล้วกัน
อ้าวว่าไงครับเสียโอ
โม่
โอ้เคี้ยวไม่ได้
เฮียหมีแซ่บ
สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการเก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ไม่ได้เก็บเต็นท์นี่ เก็บของครับ เก็บของ เพื่อนก็ทำหน้าตาเหนื่อยเหมือนเดิมครับ <laughs> ทำงานเดียวแล้ว
โอ้ขี้แตก
เรารอเวลานะฮะเพื่อที่จะเดินทางกลับขอนแก่นนะครับ ถ้ามีสถานที่ไหนที่น่าสนใจเราค่อยจะแวะนะครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงที่
น้ำผุด
น้ำตก เออ น้ำผุด
ผุดตัดเตา
โอ้โห
ออกไปข้างล่างครับ
มองไปข้างล่างนะครับ
นู้นนี่ฟองเย็น
เป็น
อันนี้น้ำไหลดีเลย
คืนตอนเช้าที่เรามานะฮะ
เราจะเห็น เอ่อ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นี่นะครับเขาที่นี่เขาชื่อว่าชาวเต่า
สาวเต่า
เขาจะใส่หมวกหลังเต่า และใส่เสื้อสีขาว เขาอาศัยอยู่ที่นี่มาเป็นเวลาห้าร้อยกว่าปีแล้วครับ จนมีเกิดเป็นอารยธรรมขึ้นมา เดี๋ยวไปหาเขาเขาจะโชว์วิธีการจับปลาที่นี่ให้ดูกัน
โอเคครับ คุณโอโม่ครับผม
โอ้ยอย่าหลับ
สำหรับวันนี้แหละครับ เราได้เดินทางมาเป็นสถานที่แรกนะครับ
ใช่ครับ
คุณรู้สึกว่าสถานที่มีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับ
สถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ที่รู้สึกว่ามันมีเอกลักษณ์ครับเต็มไปด้วยหินและมีน้ำไหล เป็นสีฟ้าๆน้ำใสมากเลยครับ
ตมด้วยระวังนะเพื่อน
อ๋อ รู้สึกว่าน้ำมันจะใสดีมากนะครับทุกคน
ใช่ใสมากครับ
นี่คือ
อย่าเหยียบตีน นี่คือคำเตือนว่าอย่าเหยียบตีน
น้ำผุดตัดเต่าอยู่ที่ภูผาม่านนะครับผมจังหวัดขอนแก่นครับ เพื่อนๆพากัน หาที่สวยๆนะครับถ่ายรูปกัน โอเคครับ ตอนนี้จากที่เราได้ชมวิวธรรมชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ ไปสถานที่ต่อไปกันเลยใช่ไหมครับผม
ฮะ
ไปที่ไหน
ไลฟ์กันในเนวิเกเตอร์
วัดถ้ำภูตาหล่อ
ใสกว่าเหล้าขาวก็น้ำรสอันนี้แหละครับ
โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ ถ้ำถ้ำภูตาหลอแล้วนะฮะ
ในโชว์ป้ายครับ
เช่นเคยครับผม
คอนเทนต์
ประกาศปิดถ้ำภูตาหลอเป็นการชั่วคราวนะครับ ในอุทยานภูผาม่านนะฮะ โอเคครับ
มึงก็ลองทายดูสิว่ากูเป็นใคร
อืมบรรยากาศแม่งน่ากลัวว่ะ
โอเคครับผม
เอ้ยหมีมันยังไม่เล่าอะไรให้ฟังเลยเรื่องที่หมีเจอเมื่อกี้เนี่ย เรื่องแม่งน่ากลัวว่ะ
เข้าไปดูสักหน่อยก็ออกมานะเพื่อน เข้าไปลึก
สำหรับคลิปในครั้งนี้ครับเราก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับผมเราไปรับชมภาพสวยๆกันเลย สำหรับคลิปนี้นะครับก็หมดเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน See you.